จะเป็นยังไงถ้าผมทำเกมเขี้ยวกุดจากมังงะชื่อดัง How to Train Your Dragon เชียเชียเชียไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ ผมหมายถึงเรื่องนี้ต่างหาก เนื่องจากผมไปดูเขี้ยวกุดมาแล้วเกิดอยากจะทำเกมซะงั้นก็เลยทำแม่งเลยนะ แต่จะทำแนวไหนนั่นแหละปัญหา เพราะถ้าเกิดมันยากเกินไปหนังออกโรงคนลืมหมดพอดี ลืมก่อนแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วตัวเกมมันจะต้องง่าย ง่ายที่สุด ง่ายของง่ายที่สุด Flappy Bird ครับ
โหพี่มันง่ายไปเปล่า Flappy Bird เด็กๆก็ทำได้
ใจเย็นนะ เอาให้มันเสร็จก่อน โอเค ผมว่าเกมนี้แหละ น่าจะตอบโจทย์คนขี้เกียจแบบผมได้ดีที่สุดละ สวัสดีครับ ผม zblood เก้าสิบหก กับการทำเกม How to Train Your Dragon เวอร์ชัน Flappy Bird ถ้าพร้อมแล้วก็ enjoy แต่ก่อนที่เราจะทำการปั้นตัวละครเขี้ยวกุดได้เนี่ย เราต้องมี reference ก่อน ก็ทำการรวบรวมหามาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ จากนั้นผมก็จะใช้โปรแกรม Blender ในการปั้นโมเดล นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย แล้วนี่มันไม่ใช่โปรแกรม Blender ด้วยซ้ำครับผมใช้แอป Nomad ในการปั้น เมื่อผมได้สติกลับมา ผมก็ทำการนั่งปั้นแบบสุดฝีมือ แบบโคตรตั้งใจหลายชั่วโมงเลย และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ กูปั้นมังกรตั้งนาน กูกลับได้ปลาช่อนมีปีก ผมก็เลยต้องกลับมานั่งดู reference เพื่อหาจุดเด่นของเขี้ยวกุด และผมก็ต้องทำการปั้นออกมาให้มันเหมาะกับตัวละครในเกมให้ได้มากที่สุด ก็ทำการนั่งปั้นไปครับผม สุดท้ายเราก็ได้เวอร์ชั่นที่เราต้องการกันสักทีนะ นี่เป็นไง ถือว่ารับได้ โอเค เดี๋ยวเราไปปั้น ทุยปั้นอะไร เดี๋ยวเราไปทำแอนิเมชันให้น้องกันเลยดีกว่า โดยผมจะใช้โปรแกรม Blender อีกแล้ว เพราะกูใช้เป็นโปรแกรมเดียว ผมก็จะทำท่าบินธรรมดาให้กับไอ้เขี้ยวกุดนะประมาณนี้
เอาซะกูเป็นยุงเลยนะไอ้สัตว์มึงทำได้แค่นี้จริงๆเหรอ
ส่วนท่อผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นเสาแบบยุคสมัยก่อน ก็นั่งปั้นไปครับผม ปั้นในแอป Nomad เสร็จก็มา Reduce Polygon ใน Blender แล้วก็ปรับความสั้นยาวให้มันเหมาะกับเกม โดย mechanic เกมหลักๆจะเป็นงี้ ไอตัวเขี้ยวกุดเนี่ยผมจะไม่ได้ทำให้มันบินไปด้านหน้านะ แต่ผมจะทำให้ท่อที่มันเกิดอ่ะเกิดจากด้านขวาแล้วค่อยๆสไลด์มาด้านซ้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็จะหายไปเมื่อหลุดจอ เป็นการลดทรัพยากรกล้องที่ต้องเลื่อนไปด้านขวาแบบไม่สิ้นสุดอ่ะ เออนึกภาพออกนะ ตัวท่อจะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมาทีละนิดทีละนิด แต่ว่ามันจะมี limit เพราะถ้าเกิดมันไม่มี limit ไว้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วตรงกลางท่อเนี่ยผมก็ต้องทำ object เอาไว้ตรวจจับว่าผู้เล่นเนี่ยบินผ่านแล้วนะ ก็จะได้รับคะแนนไปหนึ่งแต้ม คุณไม่เห็นหรอกเพราะผมซ่อนเอาไว้ อันดับต่อไปมันจะเป็นการวางระบบหลักให้กับเกม ไม่ว่าจะเป็นระบบบังคับตัวละคร ระบบ spawn ท่อ แล้วก็ระบบนับคะแนนจริงๆก็น่าจะมีแค่นี้ ถ้าแค่เนี้ยมันธรรมดาไป ผมได้เพิ่มอีกฟีเจอร์หนึ่งเข้าไปก็คือไอเทมให้เก็บแต่เป็นไอเทมก่อกวนผู้เล่นอะนะ โดยมันจะมีอันที่ปรับมุมกล้องเนี่ยให้แบบซูมฟึบเข้าไปแบบนี้แทบเห็นสิวอะกับอีกอันนึงจะเป็นแบบกล้องสั่นนิดนึง นิดนึงแบบนี้แหละ เอาให้อ้วกแตกกันไปเลย ส่วนตอนบินเนี่ย ผมไม่ได้ทำ delay เอาไว้นะ คุณสามารถที่จะแตะหรือกด spacebar เพื่อบินได้ตลอดเลย ก็บินขึ้นไปชนข้างบนแล้วตกลงมาตุยก็ได้แล้วแต่ Unlimited แต่มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่เสร็จ เราต้องทำให้ตอนเริ่มเกมเนี่ย ทุกอย่างหยุดนิ่งก่อน และอีเวนต์ทุกอย่างจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดปุ่ม Start เท่านั้น แล้วเราก็มาถึงโค้งสุดท้ายกันสักที ผมก็จะให้แฟนผมดีไซน์ ยู ไอ ในเกม ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเริ่มเกม ปุ่ม Restart รวมไปถึงโลโก้ของเกม ที่เป็นตัวเขี้ยวกุดก็ไม่รู้มันจำเป็นหรือเปล่าแต่มีไว้ก็ดี หาอะไรให้แฟนทำเฉยส่วนเสียงเอฟเฟกต์ผมได้ไปอัดเสียงธรรมชาติตอนที่ผมไปเที่ยวน้ำตกคลองลานมา เดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรม Audacity ในการปรับแต่งเสียงให้มัน match กับเกมให้ได้มากที่สุดก็นั่งทำไปครับผมใส่มั่วบอกเลย กูไม่รู้หรอกผมใส่มั่วหมดอะและนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ ส่วนคลิปไปเที่ยวเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูกัน จริงๆเกมมันเสร็จแค่นี้เลยก็ได้นะ แต่ผมดันทะลึ่งใส่ระบบ Leaderboard เข้าไปอีก ก็คือเป็นระบบแข่งกันทำคะแนน ผู้เล่นจะสามารถใส่ชื่อตัวเองหลังจากที่อ่าแพ้ แล้วก็กดปุ่มขิงเลยเพื่อไปขิงทุกคน ขิงเลย ขิงข่าตะไคร้กล้วยทอดสองถุงพูดไรเมื่อตัวเกมเสร็จแล้วก็ไปเอาให้ชาวโลก test กันเลยดีกว่า Let's go
เอ้ย นี่มึงทำเองเหรอเนี่ยไอ้เกมมันน่าเล่นขึ้นเยอะเลยว่ะ นี่มึงปั้นเองเหรอ
มันเองมันเองหมดอ่ะ
ฉากหลังด้วยเหรอ
ฉากหลังรวมเลย
เกินไปปะ
เกินไปว่ามึงไง มึงเล่นดีๆดี
เล่นเป็นสิบรอบได้ไม่เกินสองคะแนนสักทีกูจะบ้า
เกมมันเล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ ฮะ เมื่อก่อนไม่เคยเล่นเหรอ Flappy Bird อะเคยใช้ Android ปะมีตังค์ซื้อปะแล้วผมก็บังคับให้คนอื่นเนี่ยมา test เกมผมอีก เพื่อหาว่ามีอะไรต้องปรับอีกบ้าง balance เกมมันพอได้แล้วหรือยังอะไรประมาณนี้ เออ แค่นี้แหละ
Oh,
อ่า
oh, I oh,
no way no way no way
uh, uh, re rechange.
โอเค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 
I can, I can, I like, I like play games.
เอ้ย you you can put put your name. Let's go.
I'm very, very nervous.
You can do it.
Eh?
What you
<laughs>
again again
Oh, again, again, again,
ไป again อีกโอ้โหโอเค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 โอ
again, again.
เค
I will.
One more one more one more. You hit space bar
No.
by yourself. Bye. Nice. Careful, be careful, be careful. เฮ้ยซินดี้เล่นเกมเป็นว่ะ เฮ้ย อ่า โอเค โอเค How to train you ปลาช่อน
เอาเอาว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
แล้วเบี้ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีซูมเข้าซูมออกหลอกด้วย
นี่ฉากหลังไปแล้วฉากหลังหมดอายุ เออไปดิไปดิไปดิเออเออ ยาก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  Win you win you win you good you good. Thank you thank you thank you thank you. อุ้ยลืม save I forgot save you score. <laughs>